เดี๋ยววันนี้มีอะไรให้ดูนะคะ พอดีเมื่อกี้ไปซื้อเสื้อนะคะ คือการซื้อเสื้อผ้าที่นี่เนี่ยสำหรับคนตัวเล็กอย่างเราเนี่ยมีปัญหาเยอะมากนะคะ อย่างตัวนี้นะคะจินนี่ซื้อที่เมืองไทยนะคะ เราต้องใส่ไซส์ L แล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยไซส์ของจินนี่คือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส นะคะ คือไซส์เล็กอะ่ะ ตอนนี้คือน้ำหนักขึ้นทั้งสิบกิโลนะคะ พอกลับไปเมืองไทยปีปีที่แล้วนะคะ เสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยต้องซื้อไซส์ L หมดนะคะ แต่ดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้ซื้อที่อเมริกานะคะ ซื้อไซส์ S นะคะ เมื่อกี้ก็บอกคุณโรเบิร์ตค่ะว่าเสื้อผ้าที่นี่เนี่ยไซส์ S เท่ากับไซส์ L ของเมืองไทยเขาบอกว่าไม่ใช่ เราบอกว่าเดี๋ยวเอาให้ดูนะ ดูสิ อันนี้ซื้อซื้อปีที่แล้วนะ เทียบกันนะคะไซส์ S ที่นี่ <laughs> กับไซส์ S ไซส์ L ไซส์ L ของเอเชียดูเลยไซส์ S ยังใหญ่กว่าไซส์ L อีกอะนะ คืออยู่ที่นี่คือแทบจะไม่ไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าเพราะว่ามันตัวใหญ่หมดเลยอะนะ คือไปดูหลายรอบไม่ไม่ได้สัก ไม่ค่อยจะได้อะ <laughs> เสื้อผ้า
อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะถ้าอยู่เมืองไทยก็น่าจะไซส์
อย่างตัว
M อะเนาะดูดิมันก็ไม่ได้ตัวเล็กนะ อยู่ที่นี่ดูสิเป็นไซส์อะไร เอ็กซ์ เอส นะคะ เล็กกว่าไซส์ S นะคะ ของสำหรับฝรั่งนะคะ เฮ้ย ไม่รู้ทำไงดีนะคะอยู่ที่นี่แล้วส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าเลยอะเนาะต้องรอกลับไปเอเชียอย่างเดียวค่ะ เนี่ยไซส์ S ของเขาใส่พอดีตัวเลยค่ะ กลับเมืองไทยนี่ได้ใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล แน่นอน <laughs>